สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นางเล่าคนเก่าคนเดิม มาอัปเดตข่าวสาร บอสแพรวบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว เบิ่งเสียงกันทะแม่งทะแม่งอยู่พี่น้อง เสียงบ่มี บอสแพรวเพิ่นได้โพสต์ไว้ว่าจั่งซี้ ขออนุญาตบอสแพรวนะคะ เพิ่นยืนคู่กันกับพระเอกว่าที่เจ้าบ่าวพี่น้อง แอคชั่น หลงป่าหลงเขาหลงรักเราแล้วล่ะสิ เพิ่นว่า อยู่เนเธอร์แลนด์ เดือน 7 วันที่ 9 เพิ่นลงไว้นี่เนาะ 2025 เบิ่งเพิ่นยิ้ม เพิ่นมีความสุขเนาะพี่น้อง คนเนาะ ถ้าบ่มีความสุขก็สิบ่มีความยิ้ม บ่ยิ้มก็สิยิ้มแบบจั่งใดล่ะ อันนี้เพิ่นยิ้มแบบสดใส มีความสุข ไปฟังแม่ๆ เอฟซีเนาะจ้ะ น่ารัก อันรักนี่ยาวไปเลยเด้อพี่น้อง ที่สุด น่ารักมากค่ะ หวานสุดๆ เรทใหม่มาแรง เทรนด์ใหม่มาแล้ว ใครจะทำตาม เลียนแบบ ผู้ใดสิเฮ็ดตามเลียนแบบพะนะว่า ข้อยเห็นเจ้ายิ้ม ข้อยก็ยิ้มตาม มีความสุขที่สุดแม่เอ๋ย ว่าซั่น เอฟซีเพิ่นว่า เห็นแพรวพราว เห็นบอสแพรวยิ้มก็ยิ้มตาม มีความสุขสุดๆ ฟินเนาะพี่น้อง เห็นเพิ่นมีความสุข เฮาก็มีความสุขนำเนาะ แบบจั่งใดล่ะ มันชื่นใจเฮาขึ้นมาเนาะพี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ เป็นตาฮักหลาย เป็นตาฮัก น่ารัก อยากให้ถึงเดือนธันวาเร็วๆ จังเลย ส่งเลิฟรูปหัวใจทั้งนั้น อยากให้ถึงเดือนธันวาไวๆ พะนะ เพิ่นก็สิมื้อวันแต่งงานเพิ่นเนาะพี่น้อง สวยมากเลยค่ะ น่ารัก มีแต่น่ารัก อิจฉาเจ้าแฮงเด้แม่ อิจฉาเจ้าแฮงเด้แม่ อิจฉาหลายเพิ่นว่า มีแต่หลงรักเธอสองคน น่ารักจัง หล่อ สวยหล่อน่ารัก มีความสุขมากๆ นะคะ แพรวพราว ซัน ขอมีความสุขหลายๆ ว่าซั่น เพิ่นว่า ภาพสวยๆ เก็บรูปภาพสวยๆ ถ่ายรูปหลายๆ กลับมา หอบเงินมาหลายๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อบอสแพรว น้องซัน ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ หอบเงินกลับเมืองไทยเยอะๆ นะคะ ยายพันธุ์ก็ขออวยพรไว้ให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ มื้อนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้า มื้อหน้าฟังคลิปใหม่มาคุยกันใหม่เนาะจ้า ผู้ใดมีความเห็นอิหยังก็คอมเมนต์มาเว้ากัน มาคุยกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ